สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube เกษตรอีสานบ้านเรานะครับ มื้อนี้มาถ่ายหมูให้เบิ่ง เลี้ยงหมูอย่างไร ให้ประหยัดต้นทุนนะครับ การเฮ็ดคอกก็ธรรมดาครับ ก็ใช้ปูนเพิ่นทุบบ้านก็เศษปูน เศษหยัง เศษไม้ ก็มาเฮ็ดเป็น 4 คูณ 3 เมตรนะครับ ก็ปูนนี่ ส่วนปูนนี่ก็ขุดลงประมาณ 50 เซนนะครับ เพราะว่ากันดุด เพิ่นใหญ่อาจเพิ่นจะหลุดออกจากคอกได้ ส่วนหัวอาหารนะครับเนาะ ก็จะเป็นพวกรำนะครับ บอนนะครับ บอนตามอยู่ท่งไร่ท่งนาหนอง เอามาต้ม ต้มแล้วก็เอารำลง เอาข้าวลงครับ ต้มใส่ด้วยกัน ก็เกลือได้ประมาณมื้อหนึ่งครับ ประมาณหม้อหนึ่งก็มื้อหนึ่ง เช้าเที่ยงเย็นนะครับเนาะ อาหารเสริมก็จะเป็นพวกใบชูรสเนาะ ประหยัดต้นทุน พวกหัวอาหารเราก็บ่ได้ใช้เลยเนาะครับเนาะ ก็เลี้ยงแต่รำเนาะครับเนาะ ก็ตัวใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วครับ เพราะว่าไอ้หมูป่าเนี่ยเพิ่นสิกินง่ายเนาะครับเนาะ กินผัก กินหญ้า ใบกระถินก็กินครับเนาะ ต้นกล้วยก็กิน เอามาสับ สับ สับแล้วก็เอาผสมกับรำสดก็ได้เนาะครับเนาะ ก็เอามาใส่ถาดให้เพิ่น เพิ่นก็กินจนเบิดนะครับเนาะ ก็เลี้ยงง่าย คือการเลี้ยงหมูป่าสิเลี้ยงง่ายนะครับ ต้นทุนสิต่ำ สิบ่คือหมูบ้านนะครับ หมูบ้านอาจจะกินผักกินหยังน่า อาจจะกินแต่ว่าบ่กินหลายนะครับ อาจจะต้องใช้หัวอาหารเสริมหลายกว่านะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สวัสดีครับ